อ่าพี่น้อง ยายจิ๋มสิพามา ย่างข้อหมูย่างค่ะ ยายจิ๋มสิก้อยค่ะพี่น้อง อ่าหั่น หั่นข้อหมูกันค่ะ ย่างเตาถ่านพี่น้องหอมๆ นี่ค่ะ กระเทียมกับหากผักชีค่ะ เนี่ยยายจิ๋มตำไปแล้ว อ่ะ มาปรุงกันก่อนค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลปี๊บจักหน่อยค่ะพี่น้อง ซอสปรุงรส น้ำมันหอย ข้าวนอกผงค่ะ ชูรสค่ะพี่น้อง อ่ะ มาหมักกันค่ะ หมักไว้ให้เครื่องมันเข้ากันก่อนค่ะพี่น้อง แล้วจะมาย่างกันค่ะ เนี่ยพี่น้อง หมักไว้สักก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยมาย่างกันค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะ ข้อหมูที่ห่อหักหมักไว้แล้วค่ะพี่น้อง อืม เต็ม เต็มเตาพอดีค่ะ เนี่ยเต็มเตาพอดีค่ะพี่น้องค่ะ อืม อ่ะ ใส่ไฟไว้แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันใกล้สิสุกจะมาเบิ่งกันอีกค่ะ อ่ะช่วงที่เฮาล่อหมูสุกพี่น้อง เฮาก็มาเตรียมผักค่ะ มาเตรียมผักไว้ค่ะพี่น้องค่ะ หอมแดง มาหั่นหอมไว้ก่อนค่ะ ผักสีสีใส่ ผักชีค่ะ อันนี้เป็นผักชีค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นต้นหอมค่ะ มีต้นหอม ผักชีฝรั่งค่ะ อ่า ใส่เข้าไปพี่น้อง หมูยายจิ๋มสุกแล้วค่ะ โน่นน่ะ บ่จักไอ้ ไฟลุกกับห้องนั่นพี่น้อง เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิไปหั่นค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาก้อยหมูกันค่ะพี่น้อง ค่ะ เข้ามาหั่นกันค่ะพี่น้องห่อนๆเลยค่ะ คุณน่ะไอทวนทวน เอ้ยพี่น้อง ห่อนห่อนห่อนไอทวนทวนพี่น้อง อ่ะ มาก่อยกันค่ะ ห่อน อืมชิ้นใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำเลยค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาก่อยกันค่ะ บักนาวค่ะ อืมใส่ลงไปค่ะ อ่าชูรสค่ะ น้ำปลา พริกป่นค่ะพี่น้อง ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ อ่าก้อยคอหมูย่างกันค่ะ อ่า ผักที่เราเตรียมไว้ค่ะพี่น้องเอาลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นลูกโดด อ่าใส่เข้าไป หอมข้าวคั่วพี่น้องพี่ตาแซ่บตาแซ่บ หอมเครื่อง อ่ะ ไปไปกินน้ำยายจิ๋มค่ะพี่น้องคะแล้วแล้ว สวัสดีค่ะแซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้องมา มื้อนี้มากินก้อยหมูก้อยข้อหมูย่างน้ำยายจิ๋มค่ะพี่น้องพูดนะ ก้อยข้อหมูย่างพี่น้องค่ะเฮ็ดให้เบิ่งอยู่เด้อค่ะ เพื่อพี่น้องอยากเอาไปเฮ็ดกิน นะคะผักอะหลายอย่างหลายแนวค่ะพี่น้องมีทั้งผักสดผักลวก เต็มเลย มีหน่อไม้มานำค่ะมื้อนี้ เสริมหน่อไม้ ข้าวเหนียวหัวนอนคือเก่าค่ะพี่น้อง มา กินกับสายฝน สายฝนลิ้น <laughs> ลิ้นยี่ยี่อยู่ บาดแห้งบาดคอยพี่น้องโน่ลู แซ่บพี่น้อง ลูกโดด หน่อยโทรภา กระเทียมโท เห็ดตอนใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำเลยพี่น้องมึง บักเขือยายจิ๋ม ปลูกไว้พี่น้อง สองสามต้มเขาจะเก็บกิน แซ่บพี่น้อง ตอนบักใหญ่ อืมพี่น้อง แซ่บแซ่บ ข้าวหมูย่างขนมนุ่มพี่น้อง คำใหญ่ๆหนุ่มๆพี่น้อง เอา มากินให้พี่ให้น้องเบิ้งซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องคะ พอกันไม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้จิมแนมเด้อค่ะพี่น้อง ไอ้ นูโลนะพี่เอ้ยโนรู มาหอดทั้งเหนือล่ะค่ะพี่น้องคะ อ้าวตกตั้งแต่มือขึ้นว่านนี่ เดี๋ยวนี้ก็ยังลิ้นยียีอยู่พี่น้อง น้ำข้างบ้านยายจิ๋มมันเป็นคลอง คลองชลประทานพี่น้องหล่น ไหลลงถนนพุ่นแต่มันบ่ถ่วมบ้านยายจิ๋มดอกย่านยายจิ๋มสูงค่ะพี่น้องคะ ค่ะฝากเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ บ้านน้ำท่วมน้ำในเด้อค่ะพี่น้องสู้ๆไปน้ำกันเด้อค่ะ เนาะเฮ็ดจังได ไอ้ธรรมชาติ มันก็กำหนดของมันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ามีทางเดียวก็คือสู้ไปน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ไว้แค่นี้กันเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
จะได้ไม่ต้องแคร์ใช่ไหม